คนเลาะฟ้า
อีกหนึ่งเรื่องราวของเสือสมิงที่เกิดขึ้นในป่าทางภาคเหนือของไทยเรา ที่ยังไม่เคยมีการเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เราจึงได้นำมาเรียบเรียงใหม่จากผู้ที่ถ่ายทอด แล้วมาเล่าสู่กันฟัง พรานที่เข้าไปนั่งห้างยิงสัตว์ในป่า สมัยก่อนที่ความเจริญยังเข้าไปไม่ถึง มีน้อยมากที่จะไม่เคยเจอกับเรื่องลึกลับอะไรเลยหรือไม่ก็อาจจะเข้าไม่ลึกมากพอที่จะเจอ ที่เจอก็แล้วแต่ว่าใครจะเจออะไรและแบบไหน แตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่ เช่นเรื่องที่เกิดขึ้นจากสัตว์ อย่างกับเสือสมิง ที่เกิดขึ้นจากป่าก็คือเมืองลับแลหรือไม่ก็ป่าวงกต จากภูตผีหรือผีภัยผีโป่งเป็นต้น แต่กับพรานคมที่ชอบเข้าไปล่าสัตว์เพียงลำพังตั้งแต่สมัยหนุ่มๆไม่เคยหวั่นเกรงอันตรายใดๆจากสิ่งลี้ลับ วิชาการเป็นพรานของแกนั้น สืบทอดและเรียนรู้มาจากปู่และพ่อตั้งแต่เด็กๆ จนเชี่ยวชาญทั้งอาวุธและวิชาอาคม เจอมาแล้วมากมายกับเรื่องลึกลับในป่า แต่ผิดกับครั้งนี้มาก ที่แกรู้สึกว่ามันจะสวยอะไรขนาดนั้น และจำได้ติดตาไม่เคยลืม ต่อมาก็ได้เล่าให้ลูกให้หลานได้ฟังสืบทอดกันมา วันที่แกเข้าไปล่าสัตว์วันนั้น เป็นวันที่ไม่ปกติเหมือนอย่างเช่นทุกครั้ง ตามฤกษ์ยามและความรู้สึกของแกเอง ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เรียนรู้มา พรานคมแกมองดูท้องฟ้าที่มืดดำครึ้มผิดปกติ ทั้งๆที่ไม่เคยมีเค้าของฝนจะตกแต่อย่างใด แต่หลังจากที่แกป่วยอยู่เกือบสิบวันทำให้เนื้อสัตว์ที่เป็นอาหารหลักของครอบครัวของชาวป่าอย่างแก เริ่มจะเหลือลดน้อยลง เมื่อพอจะมีเรี่ยวแรงและหายดีแล้ว ก็ไม่สามารถทนดูลูกเมียต้องอดอยากได้อีกต่อไป เพราะตนเองนั้นเป็นหัวหลักในการหาอาหาร เนื่องจากมีลูกมากถึงห้าคนที่ต้องดูแล หลังจากที่เมียของแกจัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่แกใช้พกและใส่ย่ามเป็นประจำ รวมถึงอาหารใส่ห่อให้เรียบร้อย แกก็เดินเข้าป่า มุ่งหน้าสู่ทิศทางที่ใช้เดินเหมือนเช่นทุกครั้ง ท่ามกลางฟ้ามืดครึ้มแลบแลบลับตลอดเส้นทาง แต่ยังมั่นใจในวิชาอาคมของตนที่มีอยู่ คงจะไม่มีอาถรรพ์ใดๆที่จะเกิดกับตนได้ ระหว่างที่เดินเท้าเข้าป่า พรานคมเองก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไม่ปกติ และจ้องมองแกอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็เหมือนอย่างเช่นทุกครั้งที่แกเข้าไปนั่นแหละ ไม่มีอะไรจะเคยทำร้ายแกได้แม้แต่ครั้งเดียว เพราะทุกครั้งที่เหยียบย่ำเข้าป่า แกจะเริ่มทำพิธีเปิดป่าและขอขมาตามวิชาที่แกได้ร่ำเรียนมาเป็นอย่างดี จนเข้าไปถึงจุดที่ใช้ดักยิงสัตว์อยู่หลายครั้งในตอนบ่ายๆเห็นว่านั่งห้างที่เคยใช้อยู่หลายครั้งแล้ว อาจจะส่องสัตว์ไม่ค่อยจะพอใจเหมือนอย่างเช่นเดิมเหมือนมีอะไรจะดลใจให้เดินลึกเข้าไปอีกจนมาพบเข้ากับต้นไม้ใหญ่ที่เหมาะกับการนั่งห้าง จึงได้หาตัดลำไม้ได้ตามที่ต้องการ นั่งก้มลงเอามือยันเท้าที่พื้นธรณีทั้งสองข้างพร่ำบ่นคาถาอาคมเพียงครู่เดียวก็กำเอาดินลุกขึ้นมาเดินสาดไปรอบๆต้นไม้ใหญ่จนทั่ว ก็ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนนั้นแต่ดูเหมือนว่าห้างจะไม่ค่อยจะสมดุลมากนัก จึงได้เสียมไม้แหลมสี่ท่อนสั้นๆใช้หัวลูกขวานตอกเป็นลิ่มไว้เพื่อรองรับน้ำหนักของคานทั้งสองท่อน ท่อนละสองลิ่มเสร็จก็นั่งพักเหนื่อยและกินข้าวห่อเสร็จเรียบร้อยนั่งมองสำรวจไปรอบๆป่าและดูจุดที่จะมีสัตว์พากันลงมาตามรอยเท้าที่ทิ้งไว้ ความมืดเริ่มจะมาเยือนอย่างรวดเร็วกว่าปกติจากการที่ท้องฟ้ามืดครึ้มดำทะมึนมาทั้งวัน เสียงนกเสียงกาส่งเสียงกันเจื้อยแจ้วก่อนจะพากันเข้ารัง และเงียบสงบลงในไม่ช้าจิ้งหรีดแมลงก็รับช่วงขับกล่อมกันต่อไป บรรยากาศเริ่มจะเย็นลงอย่างรวดเร็วจนปรับตัวแทบไม่ทัน ฤกษ์ยามที่ไม่อำนวยตั้งแต่แรกเริ่มจะส่งผล ดาวเดือนมืดมิดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงแปลกๆก็ดังแทรกมากับเสียงแมลงเสียงจิ้งหรีดจนฟังคล้ายกับเสียงสะอื้นเบาๆของผู้หญิงอยู่รอบตัวบางครั้งก็ครวญครางเหมือนกับว่ามีอาการเจ็บปวด บวกกับอากาศเย็นจนรู้สึกว่าหนาวสะท้านขึ้นมาเสียงนั้นเริ่มจะชัดขึ้นเหมือนกับว่าอยู่บนห้างกับพรานคมด้วย แกจึงได้ไล่คาถาอาคมพ่นไปรอบๆนั่งห้างอีกครั้งแต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าถ้าเป็นผีป่านางไม้จะขึ้นมาบนนั่งห้างได้อย่างไรในเมื่อตนก็ไล่มนต์กำกับเอาไว้รอบต้นไม้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าธาตุขันธ์ที่อ่อนแอลงเมื่อตอนที่เจ็บป่วยจิตก็เริ่มอ่อนแอลงไปยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่เสียงนั่นก็เริ่มจะเบาลงแล้ว จู่ๆก็มีลมพัดมาวูบใหญ่แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ประทะเข้ากับร่างจนรู้สึกได้ถึงความแรงเหมือนจงใจจะให้ตกลงไปจากนั่งห้างแล้วก็พัดหายไปเสียเฉยๆอีกเพียงครู่เดียวก็มีเสียงฝีเท้าเดินอยู่สวบสวบสวบรอบๆต้นไม้ด้านล่าง แกพยายามมองฝ่าความมืดลงไปว่าเป็นตัวอะไรแต่ก็มองไม่เห็นคืนนี้มันช่างมืดมิดจนดำสนิทเสียจริงๆจะจุดไฟแช็กก็กลัวว่าจะเป็นสัตว์แล้ววิ่งหนีไป ยิ่งมืดสนิทแบบนี้หากได้เห็นแม้ว่าเพียงนิดเดียวกระสุนปืนในมือไม่มีทางพลาดเป้าแน่ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างแบบไม่เสียเที่ยว คิดได้เพียงแค่นั้นก็ต้องสะดุ้ง เมื่อมีเสียงคนเรียกอยู่ใต้ห้าง ห่างออกไปพอระยะที่หว่านอาคมไว้เสียงเรียกผ่านคมพรานคม น้ำเสียงเหมือนกับเพื่อนบ้านของแกเอง แต่ว่าเพื่อนบ้านของแกไม่มีใครมีอาชีพเป็นพรานและในหมู่บ้านก็ไม่เคยมีใครเรียกแกว่าพรานคมแม้แต่คนเดียวมาเรียกแกว่าพรานคมเอาก็ตอนที่แกเกือบจะเกษียณไปแล้วโน่นและไม่มีทางที่จะเข้าป่ามาถูกได้ทั้งๆที่ไม่เคยเข้ามาก่อน แถมมองไม่เห็นเข้าอีกนึกในใจว่าถ้าจะมาลองดีผิดคนซะแล้วยกปืนขึ้นสาดไปหาต้นเสียงแต่ก็ดันไม่เห็นอะไรเลยมันมืดมิดไปหมด ไม่รู้ว่าอาคมที่อยู่รอบๆต้นไม้จะต้านมันอยู่หรือไม่ เกิดเพราะธาตุขันธ์และแรงจิตที่ตกลงไปแบบไม่รู้ตัวนั่นเอง บนนั่งห้างก็รู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างอยู่ด้วยเสียงเรียกของฝีเท้าด้านล่างก็ยังเดินวนไปวนมาแบบไม่เห็นตัวเสียงร้องเรียกด้วยความเจ็บปวดก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน บนนั่งห้างนั่นเอง พรานคมก็ตกใจหันขวับมาที่เสียงที่อยู่ด้านหลังของตนนั่นแต่ก็ต้องตกใจหงายหลังพึง หน้าชนหน้าแต่ไม่รู้ว่าหน้าของใครก็มีเสียงร้องตะคอกดังลั่นว่ามึงเอาไม้ตอกกูทำไม จนพรานคมผงะถอยมือเท้าพื้นพลาดหงายหลังตกลงจากนั่งห้างทันทีเสียงดังตุบอยู่ที่พื้น ตามมาด้วยเสียงร้องคำรามโหกหากที่พยายามจะฝ่าอาคมเข้ามาขย่ำไม่ได้แกรวบรวมพละกำลังเฮือกสุดท้ายจากความจุกเสียด ยกปืนที่ติดมือหล่นลงมาด้วยกันยิงไปด้านหน้าที่มีเสียงคำรามอยู่ไม่ไกล ปัง กระสุนแหวกความมืดออกไปหาเป้าหมายอย่างกับมองเห็นเจาะเข้าเต็มหน้าผากเสือสมิงที่แม้ว่าจะยังไม่เห็นตัว นอนดิ้นพลับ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 แล้วก็เงียบไป สิ้นเสียงของเสือสมิงก็มีเสียงตะคอกดังมาจากทางด้านหลังอีกแกล้วงเอามีดอาคมในย่ามชักออกจากฝักแล้วแทงสวนเข้าไปที่ต้นไม้ทันทีเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจนแสบแก้วหู แล้วทุกอย่างก็กลับมาเงียบสงบเป็นปกติสำรวจร่างกายที่ตกจากนั่งห้างเกือบจะสิบเมตรโชคดีที่แขนขาไม่หักหรือคอหักตายเสียงกรีดร้องคงจะเกิดจากหมุดที่ตอกเข้าไปในต้นไม้โดยที่ลืมไปว่า อาจจะมีนางไม้นางไพรสิงสถิตอยู่ มิน่าถึงได้ขึ้นไปบนนั่งห้างได้ ตะเกียกตะกายปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างอีกครั้ง คืนนี้คงจะไม่มีการล่าสัตว์อื่นเกิดขึ้น ความมืดมิดไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย มีเพียงแค่เสือโคร่งเสือสมิงตัวนั้น ที่ใช้ไฟแช็กส่องดูว่าใหญ่พอสมควร คงจะได้หนังสักผืนก็คุ้มแล้ว พรานคมนั่งอยู่ในความมืดมิดจนสว่าง ก็ปีนลงจากนั่งห้าง ถลกหนังเสือติดมือ เดินออกรีบกลับจากป่าทันที แต่เดินยังไงก็ยังคงวนไปวนมาอยู่ที่เก่า เป็นแบบนั้นอยู่หลายรอบหลายเที่ยว ความซวยไม่รู้จักจบจักสิ้น คิดในใจว่าคงจะเดินหลงเข้ามาในป่าลับแลเข้าแล้ว นึกขึ้นได้จากคำของพ่อและปู่ว่าห้ามหยิบฉวยอะไรในป่าลับแลติดมือออกมาเด็ดขาด แต่นี่เป็นหนังเสือทั้งผืนเลย จึงได้ตัดสินใจโยนทิ้งไว้ที่นั่น นั่งคุกเข่าพนมมือหลับตา ขอขมาและเปิดป่าขึ้นอีกครั้ง ชั่วอึดใจเดียวก็ลุกขึ้นแล้วก้าวเท้าออกไปสามก้าว พอลืมตาขึ้น ป่าทั้งป่าและเส้นทางที่เข้ามาแต่แรก ก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า แกจึงได้รีบเดินทางออกจากป่าไปด้วยความปลอดภัย โดยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาแม้แต่ชิ้นเดียว หลังจากนั้นทุกครั้งที่เข้าป่า แกเลยต้องถือเอาฤกษ์เอายามเป็นที่ตั้ง ไม่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าอีก มีวิชาอาคมก็อาจจะเอาตัวไม่รอดได้เช่นกัน
ไว้พบกันใหม่ <laughs>